น้อง น้อง น้องครับ มีใครอยู่ไหม น้องผู้หญิง น้องผู้หญิง หนู น้องครับ น้องมา มา มา มาเอาแมวไปเร็ว เดี๋ยวแป๊บนึงลูกนะโอ้ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว มา มา มาเลยมา
อุ้ย
เนี่ย หนู
อุ้ยวุ้นส้ม
มา แมวหนูอะเนี่ยอะ
แล้วพี่เอาแมวหนูไปทำไม
เอาไปไหนละแมวหนูไปขี้ที่บ้านพี่เนี่ย
อุ้ยตกใจหมด่เลย
โธ ดูแมวยังไงเลี้ยงแมวทำไมไม่รับผิดชอบแมวปล่อยให้ไปขี้ที่บ้านพี่ทุกวันเลยเหม็นมากเลย
พี่อุ้มมันไปเหรอ
พี่อุ้มที่ไหนน้องแมวน้องเอาไปขี้ที่บ้านพี่ทุกวันแล้วพี่อุ้มมาคืนเนี่ยจะมาบอกว่าทำไมเลี้ยงแมวแล้วไม่ไม่มีวิไม่มีแบบการดูแลแล้วให้มันขี้เป็นที่เป็นทางวะ
อ้าว แล้วพี่ไม่เคยขี้เหรอคะพี่พูดเหมือนพี่ไม่เคยขี้อ่ะ
ไม่ต้องมาไม่ตลกไม่ตลกนี่เรื่องเรื่องจริงเลยเครียดมาก
หนูก็ไม่ตลก
รู้เปล่าว่าเวลาแมว
แล้วพี่เข้ามาในบ้านได้ไง
อ้าวก็พี่อุ้มแมวเรามาคืนไง
แล้ว
ที่จะรักเลี้ยงแมวอ่ะมันก็ต้องดูแลมีที่มันมันขี้เป็นทางดิเออ
ก็หนูถึงถามไงพี่ไม่เคยขี้มาก่อนเนาะพูดเหมือนไม่เคยขี้อ่ะ
เคยขี้มันเคยขี้ทุกคนแหละน้อง
แล้วนี่มันจะจบยังหนูจะเข้าบ้าน
มันจะจบได้ยังไงพี่จะเดินมาบอกแล้วเอาแมวมาคืนว่า ถ้าไม่มีกระบะตรงกระบะทรายให้มันเลยหรือไงหรือมันต้องปล่อยไปขี้บ้านคนนู้นคนนี้แล้วไปแต่บ้านพี่เนี่ยแล้วเวลาแดดออกเนี่ยร้อนๆเราอู่ขี้แมวเยี่ยวแมวมันเหม็น
พี่ไม่มีความรักสัตว์เลยเหรอพี่
พี่ไม่ใช่ว่าพี่เกลียดหรือว่าพี่ไม่รักแต่ว่ามันเข้าใจว่าพี่บ้านพี่ไม่ได้เลี้ยงแมวแล้ว
พี่เหมือนรังเกียจอะ
ใครพี่ไม่ได้รังเกียจแต่ว่ามันเป็นความ
พี่ต้องเห็นใจด้วยหมาแมวมันจะรู้ได้ไงว่ามันต้องขี้ตรงไหน
พี่มาบอกให้เราอ่ะรู้จักมีความรับผิดชอบต่อแมวที่เราเลี้ยงไม่ใช่ว่าปล่อยปะมันให้ไปขี้บ้านนู้นทีถ้าเกิดว่าไปเจอบ้านคนอื่นเขาเบื่อยาทำไง ไม่กลัวแมวโดนยาเบื่อ
ก็หนูไม่รู้ว่าน้องมันหลุดแล้วมันไปขี้บ้านพี่ทุกวันปะล่ะถ้าไม่ใช่ทุกวัน
ไม่รู้ ทุกวันเลยทุกวัน
ตลกแล้วไหนหลักฐาน
หลักฐานไปดูเนี่ยพี่เป็นไงไปดู
น้องมันก็อยู่ที่บ้านตลอดพี่อย่ามาปากปามแมวหนูนะพี่อะคือคนไม่รักสัตว์แล้วมาพูดแบบเนี้ย
เดี๋ยวอยู่ที่บ้านแล้ว อ่ะ แทนที่น้องจะสำนึกที่ว่าแมวไปขี้บ้านคนนู้นคนนี้เขาแทนที่จะขอโทษหรือว่าไปดูแลไปไปไปล้างไปกวาดเออขอยกมือไหว้สิบนิ้วขอโทษเออจะนี่มันอะไรมาปัดความรับผิดชอบ
ก็พี่มาโวยวายอ่ะแล้วพี่มาพูดว่าแมวหนูขี้ไหนเผลอๆไม่ได้ขี้ด้วยซ้ำ
แล้วมาต่อว่า และที่พี่อุ้มมาคือเมื่อกี้แมวใคร
ก็แมวหนูไง
อ้าวก็เนี่ยตัวเดียวเลยที่ไปขี้แมวบ้านคนอื่นเขาดูมีกระบงกระบะทรายเขาเลี้ยงแบบระบบปิด
แล้วมีหลักฐานไหมล่ะว่าเป็นแมวหนูอ่ะปกติแมวหนูเป็นแมวสะอาดค่ะแมวหนูไม่ได้ไปขี้เลอะเทอะมั่วซั่ว
ก็มัน แมวสะอาดอ่ะแมวสะอาดแล้วทำไมมาปล่อยให้ขี้บ้านนู้นบ้านนี้
ไหนหลักฐานหนูจะ
หลักฐานก็พี่อุ้มมาคืนเมื่อกี้ไง
หนูว่าพี่อ่ะมีปัญหากับบ้านหนูหลายครั้งแล้วพี่อ่ะ
พี่อ่ะไม่ได้มีปัญหากับบ้านน้องเลยแต่ไม่ได้มีปัญหากับแมวน้องด้วยแต่มีปัญหากับการเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์ของเราอ่ะทำไมไม่เลี้ยงให้มันบ้านอื่นเขาเลี้ยงระบบปิด
หนูไปเลี้ยงบ้านพี่ไหม
พี่รู้
พี่พูด แล้วมันก็แค่แมวอ่ะพี่จะอะไรนักหนาวะพี่จะมาเอาเรื่องกับแมวใช่ปะคนอย่างพี่อ่ะ
น้องแถน้องกำลังแถอ่ะ พี่ไม่ได้เรื่องกับแมวพี่จะมาบอกกับเจ้าของเลี้ยงแมวนี่แหละ
คือพี่อยากมีปัญหากับแมวใช่ปะ
พี่ไม่อยากมีปัญหาแต่แต่น้องเนี่ยไม่มีความรู้สึกสำนึกผิดแล้วก็ยังจะมาเถียงแบบแถเป็นปลาโอ้โหแถแถแถเลย
รำคาญถ้าไม่อยากถ้าไม่รักสัตว์ก็ไม่ต้องไอ้นี่
ดูดิ ไม่ บ้าปะวะเนี่ยเอาเอาดูดิ
เห็นใจมั่ง
ดูดิเลี้ยงแมวแต่ปล่อยให้แมวไปขี้บ้านนู้นบ้านนี้เขามาเตือนก็มาบ่นมาด่าโอ้